สำบายดีพี่น้องพ่อๆกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
รอกินกับปูบ่ลูก สวัสดี
มาพี่น้องมา
พี่น้องมาเด้อมากินข้าวเช้านำกัน
กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง ได้อันปิ้งปลาดุกปลาคอ
ฝนตกดินได้กินหมกปลาเด้อมื้อนี้
ปลาลงลีพี่น้อง
ลงอยู่เขาทันลงหลาย
อันนี้หมกปลาซิวพี่น้องเอ้ย
ขอสิ เห็นอยู่บ่
หมกปลาซิวพี่น้องเอ้ย
อืม
หมกปลาซิวเด้อพี่น้องมามา หน่อไม้ต้มแน่พี่น้อง หน่อไม้ป่าบ้านเฮานี่นะพี่น้อง แจ่วก็เลิกๆพี่น้อง มา หิวข้าว
หน่วยก็จังเมื่อปลาแหละ เอาอื้อแล้ว ปีนี้หน่วยเมื่อไว้
อืม ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนวานพี่น้อง มื้อนี้ฮักก็เห็นแดด
โอ้ มากินกับปูบ่
อืม
เรียกเขาจี
เอาที่ไหนมา ใจที่โต๊ะเหรอ
ใกล้อยู่นอกพุ่นลูก คนหน่อยมันมากับปู
เอาน้ำมือจ้ะ
ฮะ
เอาน้ำมือไหม
แตงนัว
เดี๋ยวจัง
ก็มีแล้วแตงนัว
เดี๋ยวมัน แรก
อืม ขนม น้ำปลา มีมันเนาะ ไม่กินดอกข้าวจนแห้งมัน
ทำไม เอ้ยบ่อยากไปนะทางยาก
อืม
ทางดีแค่นี้ ไปคือเต่า รถจักรเอาไว้นะ
เอาเลย บ้านเนาะ
เอาละทางหน้าเข้ากับเมือง
ไปแม่มาตาน้องบัว กินข้าวมันไก่มาได้แม่
เนี่ยอารมณ์มันคือ แปลง
เรื่องขายเหีย น้ำบ่าว ตัวน้ำบ่าว จอยเงินน้ำบ่าว
เขาเคยนะบ่าววะ
ไปไป เรื่องแล้วกัน มันบ่พาไปฮะ ก่อนรถผม ตัวหากับตัวใส่น้ำเกลือยังน้ำบานเท่านี้เราเมื่อย เป็นตายมา
ไปปวดเบิ่ง เข้าใจเขาจ้า
ตอนเมื่อนั้นเรา
เป็นหัวเป็นยัง คือเป็นของมันครบ
ไปหมอเมืองเพราะว่าไง
อ๋อ เอาเอาเอาเลยนะ
ทุกคนจอยครับ บอกครับ รถจะนิ่ม
อืม อ่ะ
ไปนอนไปนะเขาไว้ อยู่ไปยังเป็น
แม่ดมหน่อไม้ไหม
หึ
หน่อไม้
หมกปลาน้อยใส่ผักขะแยง <laughs>
ฝาก งา
ลืมถามเขาว่าเขาได้บ่วาน มันว่าจะกินแล้วมาหาไปจ้า มันใช่มันคือไปหายมาจ้ะ ปลาลง ร้านหมกคน ว่ากินไหม อืม
ไปหมด
รับน้อง เออ ส่งขายไงหนูรถนะ เลยพูดมันท่วง <laughs> ส่งขายไงมันต้องเอาไว้ปะ มาพูดมันท่วง
อ้าวไอ้นุ่งเสื้อสวงสีเขียวแต่มื้อนั้นมันคือเห็นถ่วง
เตียงปลาแล้วมันสอง
เอา เราจะจำเลยไหมเหรอ
ทาง ชิ้นใหญ่เนี่ย
จำอ่ะเราปากคอ
ว่าจำมือใหม่
ให้ปากคอนี่สั่ง
อืม
นุ่งนะบ่
ยังไงอ่ะ
ใช่ใช่
ไปกันดื้อ
<coughs>
อ่าสำหรับคลิปนี้บ่น้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องก็มาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามชมบ่น้อยเขยหล่าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดี